อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการตลาดสดพระรามสี่ ตอนนี้อยู่ที่ระยองฮิมาระยองก็นึกถึงอะไร ผลไม้ใช่แล้วมังคุดหายอย่างอื่นสิ ทะเลแสนงามมีอย่างอื่นอีก ซีฟู้ดก็ต้องจำน้ำพริกเกลืออร่อยอร่อยของมันมีอีก แม่แม่แม่แบบโอ้ยคนรู้กันหมดแล้วค่ะมาระยองต้องมากินส้มตำปลาย่างกับข้าวมันไงจ้า ส้มตำปลาย่างของเรามันแตกต่างกับเขาอื่นเขายังไงไหนเล่าสิ
คือเราใช้ปลาแดงย่าง
ปลาแดงคือปลาทะเล
ใช่
ใช่ค่ะ
เอามาย่างทำไงต่อจ้ะแม่
แล้วก็แกะเนื้อแล้วก็เอามาตำกับมะขามเป็นมะขามเปียกมะขามดิบมันจะเป็นแบบนี้
อืม จ้ะ เอาขอดูหน่อยนี่คือปลาเหรอ
เนี่ย ปลาใช่เนื้อปลากับเนื้อมะขาม
อันนี้เราเราแกะเนื้อปลามาแล้วค่ะ
อ๋อปลาแกะแล้วตำกับมะขาม
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะที่ร้านใช้ปลาแดงเพราะว่าคือปลาแดงมันไม่คาว
ใช้ปลา ตำ
แล้วรสชาติมันจะนัวมันจะกลมกล่อมมากกว่า
แล้วเนื้อมันปุยเวลา
ใช่
เนื้อมันฟู
ตำเนื้อมันฟูใช่
ปลาแดงกับมะขามตำแล้วมันจะเปรี้ยวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ชิมก่อนนะ อ๋อใช่ มันจะออกเปรี้ยวมะขาม
ใช่
ข้างในนี่นะจ๊ะทุกคนจะมีปลาแห้งปลาแดงพริกป่น
แล้วก็ถั่วฝักยาว
พริกสด ต้องตำรวมเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวใส่น้ำตาลหน่อย
เออมันแปลกๆดีนะไม่เคยกินนะตำกระถั่วฝักยาวเลยเหรอทำไมต้องตำกระถั่วฝักยาวใส่อย่างอื่นไม่ได้หรอแม่
ไม่ได้
แสดงว่าเราเคยลองมาแล้ว
ใช่ก็มันมันมันของมันต้องคู่ก็ถั่วถั่วฝักยาว
ได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะใส่มะละกอลงไปคลุกๆเอาเนาะ
อ่า
คลุกใช่ไหมแม่
เบาๆแล้วใส่น้ำปลานิดนึง
มันจะไม่เค็มนะแม่นะ
อ่าตามไปเข้ากันต้องเข้าให้แหลก
ต้องแหลกเลยเหรอ
ค่ะต้องแหลก
อ๋อเหรอคือมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมอะดูซะ มันคล้ายๆ feel น้ำพริกเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
ใช่มันก็คล้ายมองไหม
แต่เขาเรียกว่าตำปลาเนาะ
ใช่
แต่ก่อนนะเขากินกับข้าวมันอย่างเดียวแต่วันที่ร้านเอามา
ใช่
adapt apply ก็จะมีปลากรอบ
ใช่
ไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มกุ้งสดมะม่วงหิมพานต์แล้วกินยังไงคลุกไปเลยหรือว่ากินคู่ๆกัน
กินกับข้าวมันเออกินไปอยากกันนิดละหน่อยอะไรก็ตามสบายที่จะกิน
อ่ะดูสิ กินเลยนะ แปลกๆอ่ะไม่ค่อยกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆมันๆ ส่วนข้าวมันอ่ะ
ข้าวมันเนี่ยค่ะคือมันจะเหมือนข้าวหลามอ่ะที่เรารู้จักกันค่ะข้าวหลามแต่ทีนี้เราเปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็นข้าวเจ้าแทน
อืม อ๋อ
อ่าใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ
คนระยองเขากินแบบนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมมันก็แปลกดีนะมันก็เป็นครั้งแรกของบุ๊คโกะนะอย่าลืมนะว่าในการตำเนี่ยมันมีน้ำปลาด้วยมีกะปิด้วยถ้าทำไม่ดีนิดเดียวคือคาวแล้วจบเลยนะนี่เป็นคนที่ไม่กินของคาว
แต่อันนี้ที่ร้านใช้หัวน้ำปลาแล้วใช้กะปิทำเอง
อืม อ่า
อ่าไม่ได้ซื้อตลาด
อันนี้แปลกนะอันนี้หนูหนูถามเขาว่าเขาบอกกะปิเขาทำเอง
อ่าใช่ ใช่
กะปิทำเองเลย
ก็คือยายเขาทำแล้วเราก็คือซื้อมาอ่า
ถามว่าสูตรของยายทำหรือสูตรรวมกันตอนนี้เราไม่มีร้านน้าก็ทำเราก็ซื้อน้าเขาในราคา
ใช่ ใช่
ถูกหน่อย
ในราคาของสูตรของแม่ไง
น้ำปลาก็ใช้หัวน้ำปลาน้ำปลาเราทำเอง
ใช่ ใช่ที่ร้านใช้เป็นหัวน้ำปลาหมดเลยต้นทุนจะสูงแต่เราก็คือแบบลูกค้ากินแล้วติดใจ
น้ำปลา น้ำปลาหัวน้ำปลาปลาใช่
แล้วหัวน้ำปลารสชาติเป็นไงอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้เปิด มันก็คือ
มันจะ
เค็ม
จะ
อร่อย
กว่า
ไม่ไม่เค็มไม่เค็มจัดกลมกล่อม
ใช่ มันไม่เค็ม
ฉันชอบมากนะที่ยายแขกให้ฉันทำทุกอย่างเลย
ชิมน้อยๆ โอ้ย
ได้
เค็มโดด
เค็มมากเค็มเค็มเค็มมากเพราะมันคือหัวน้ำปลาไง
แต่มันจะมีรสชาติหอม
ต้องกิน แต่มันไม่คาว
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตำปลามะละกอนะคะคือขายห้าสิบบาท
ราคาไม่แพง
อ่ะ ค่ะ
จานเนี้ย
อันนี้คือถ้าเป็นจัดเป็นเซตอันนี้คือร้อยสามสิบบาท
อ๋อ
จะ ข้าวมันก็คือสิบบาท
ถ้าเป็นเซตนี้ร้อยสามสิบ
ใช่จ้ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติเป็น
ตำปลาข้าว
เป็นเป็นน้ำปลา
ชุดละหกสิบ
มันอ่า
อย่างเดียวข้าวมันเดียวห้าสิบ
ตำปลาห้าสิบข้าวมันสิบบาทเป็นหกสิบบาทชุดหนึ่งหกสิบบาทจ้ะ
เออเป็นชุดละหกสิบบาท
หลังจากที่ซาวข้าวน้ำไปหนึ่งน้ำแล้วเราก็จะมีทำการหุงข้าว
ครับ อันนี้คือเกลือป่น
เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ข้าวสามกระป๋องนมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ น้ำตาล สักห้าช้อน
อ่ะห้าช้อนแล้วก็กะทิ
หัวกะทิ
ต้องหัวกะทิสด
เราใช้กะทิกล่องก็ได้นะตั้งแต่สะดวก
ข้าวมันนี่สามารถไปกินส้มตำเลยก็ได้
ตอนนี้
น้ำ
ใบเตย
น้ำใบเตยเหรอพ่อต้องใส่ด้วยเหรอ
เราใส่ให้มันมีกลิ่นหอม
อ๋องานแสดงว่าพ่อก็เลิศเพราะปกติเขาไม่ได้ใส่น้ำใบเตยไง
เคี่ยวจนฝ่าน้ำมันจะลดข้าวเริ่มสุก
คืออันนี้เราไม่ได้หุงแบบเช็ดน้ำนะเพราะมันเป็นกะทิ
อ่า ครับไม่เช็ด
ดังนั้นมันต้องหุงจนสุกเลยเธอ
จนฝ่าน้ำจะแห้งต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะ
จนกว่าน้ำจะแห้งอ่ะ ปกติเราหุงข้าวทั่วไปก็สิบห้านาทีได้กินแล้วแต่อันนี้เราครึ่งชั่วโมงแล้วพ่อเนาะ
ฮะ ครับผม
พ่ออเนกบอกว่าตอนนี้ที่ร้านจะหุงข้าวมันด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วล่ะ เพราะต้องเตรียมของขายหลายอย่าง แต่ถ้าถามว่าความอร่อยต่างกันไหมพ่อบอกมันก็คล้ายกัน แต่เตาถ่านก็อาจจะหอมกว่าหน่อยๆไงหนู แค่นั้นเอง